พร้อมนะ ตัวอย่างที่สอง ดูต่อ พี่สมมติง่ายๆก่อนพี่สมมติเป็น a กำลังสอง นะครับ บวก 8x บวก 8a โทษทีครับแล้วก็บวก16 a กำลังสองบวก 8a บวก16คำสั่งคือให้น้องจัดไอ้ตัวเนี้ย ให้มาเป็นแบบนี้ได้ คล้ายๆแบบนี้ได้ แล้วให้น้องรวบจากแบบนี้ที่ได้แล้วเนี่ยเป็น a บวก b ทั้งหมดกำลังสอง ดูนะว่าทำไงนะ หน้าคือ a กำลังสอง บวก 2a 2หน้าก็คือ a แหละทีนี้หลังนั้นเราต้องคิดว่า2คูณอะไรได้8 2คูณอะไรได้8 2คูณ4ได้8แล้วบวกกับหลังก็คือ4เนี่ยยกกำลังสอง ทีนี้เราได้เหมือนเป๊ะละหน้ากำลังสอง เนาะหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง4กำลังสองก็ได้อะไรนะ16ไง เอาพี่เบรกแค่นี้ก่อน1 นาทีเบรกก่อน คณิตศาสตร์ บางทีพอเจออะไรใหม่ๆเราต้องนิ่งใจเราต้องนิ่ง ถามว่าปัจจุบันเนี่ยพี่เรียนคณิตศาสตร์ตลอดชีวิต โดยการศึกษาด้วยตัวเอง มีอะไรที่พี่ไม่เข้าใจเนี่ย พี่จะทำไงพี่จะใจเย็น แล้วพี่จะค่อยๆตั้งใจฟัง ค่อยๆอ่านซ้ำไปซ้ำมานะ ตอนนี้พี่กำลังบอกน้องว่ามันไม่ยากเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับน้องให้น้องใจเย็นตั้งใจฟัง บางทีมันมีอะไรที่แปลกๆคณิตศาสตร์เนี่ยมันไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมตลอดกาลน้องครับ หน้ากำลังสอง a กำลังสองเหมือนเดิมบวก2คูณหน้าคูณหลัง2คูณ4มันได้ 8a เหมือนเดิมไหมแน่ แล้วบวก4กำลังสอง4กำลังสองมันได้16เหมือนเดิมไหมแน่เอาแล้วพี่เขียนทำไมอ่ะเขียนเพื่อให้น้องเนี่ยเปรียบเทียบกับสูตรหนึ่ง เห็นไหม น้องลองเปรียบเทียบนี้สูตรหนึ่งกับไอ้ตัวนี้ เปรียบเทียบกัน เหมือนกันไง คล้ายๆกันใช่ไหมน้องครับหน้ากำลังสองบวก2หน้าบวก2สูตรที่หนึ่งบอกว่ามันมีค่าเท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง หน้าคือ a บวกกับหลังคือ4และทั้งหมดกำลังสอง จบ จบ ใช่แค่นี้แหละ น้องครับทีนี้น้องผมตั้งถามว่ามันเท่ากันจริงไหมน้องครับถ้าน้องเอา a บวก4เนี่ยนะไปคูณกับ a บวก4มันจะเท่ากันเป๊ะๆเลย น้องคูณเหมือนตอนม.1 น้องคูณเหมือนตอนม.1 มันจะเหมือนกันเป๊ะเลย มันจะได้ a กำลังสองบวก 8a บวก16เป๊ะเลย เดี๋ยวพี่จะต้องลบ2ตัวอย่างนี้ครับ เพื่อพี่จะได้จดตัวอย่างที่3ใครยังจดไม่เสร็จรีบจด บอสลบเมา วันนี้บอสเป็นไรครับ บอส hyper เป็นไงบ้างพี่ปอมปอมไงพี่ปอมปอม
พี่บอมต่อไหนแล้วอะคุณ
ไอ้นะ
พี่บอมไปต่อไหนอะ
ยังพี่ปอมอยู่ม.6
ไม่เขาไปเอ็นอะ
ใช่ก็เอ็
ไปโรงเรียนเอ็นเนาะ
ยังเขายังอยู่ม.6 แต่ใกล้ละใกล้จบละ พร้อมจ้ะ น้องครับต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างที่3สมมุติเป็นอย่างนี้ 4x กำลังสอง บวก 12x บวก 9แค่นี้ยากขึ้นตรงที่ว่าแค่นี้เนี่ยเลข4เนี่ยนะ ยังไม่ยกกำลังสองทีแต่ในสูตรนั้นมันเป็นหน้ากำลังสอง เห็น เราเลยต้องจัดให้มันเป็นกำลังสองก่อน ทึนทึน ทึนทึน น้องครับหน้ากำลังสองครับ4คืออะไรยกกำลังสองครับ 4x กำลังสองพี่สามารถเขียนเป็น 2x ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก2หน้าคือ 2x หลังคืออะไรคิดยังไงฟังนะ2คูณ 2x ได้ 4x 4x คูณอะไรได้ 12x 4คูณอะไรได้ 12 4คูณอะไรได้ 12 3พอต่อตรงนี้จริงๆมันได้เดียวนะแต่กระดานไม่พอเดี๋ยวมันจะตกขอบ บวกหลังกำลังสอง3ยกกำลังสองได้อะไร9บรรทัดเดียวครับ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง มันจะได้อะไรน้อง หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองหน้าคือ 2x บวกกับหลังคือ3ทั้งหมดยกกำลังสอง น้องๆครับ น้องๆครับ ต่อไปครับตัวอย่างที่4ทีนี้ตัวอย่างที่4เนี่ยพี่ขอให้ เปรียบเทียบกับสูตรที่2บ้าง สูตรที่2เตรียมตัวนะ พร้อมนะ 9x กำลังสอง ลบ 24x นะ ลบ 24x บวก นะครับบวก 16นะ แค่นี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเครื่องหมายตรงกลางเนี่ยเป็นลบ เราต้องเปรียบเทียบกับสูตรที่2ไม่ใช่สูตรที่1สูตรที่2นะ น้องครับ อะไรยกกำลังสองได้9 3เก่งมากครับ 9x กำลังสองจึงเป็น 3x ทั้งหมดยกกำลังสอง ไม่เอาดีกว่า ขอเขียนใหม่เขียนบรรทัดที่2ดีกว่าหน้ากำลังสองบอสบีดูหน้ากำลังสองบอสบีดู ลบ2หน้าบอสบีดู หน้าคือ 3x นะบอสหลังคืออะไร2คูณ3ได้อะไร 6x 6คูณอะไรได้24 4เก่งมากครับน้อง เขียนแค่นี้ก่อน หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ใครจะบอกพี่ว่าสูตรที่1ผิด ต้องเป็นสูตรที่2นะไม่ใช่สูตรที่1เพราะเครื่องหมายหน้า24มันเป็นลบ น้องครับหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันจะได้เป็นหน้า ลบ หลังทั้งหมดยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นน้องทุกคนครับน้องกลับไปบ้านเนี่ยไปท่องสองสูตรนี้คล่องนะ ไม่ใช่ท่องได้แบบช้าๆต้องท่องให้คล่อง ต้องท่องให้คล่อง เตรียมตัวนะ